วันนั้นเราตัดสินใจไปที่โรงพยาบาลจิตเวชเก่าแก่ที่เล่าลือกันว่าเฮี้ยนนักหนา ประตูทางเข้าสนิมขระ เปิดอ้าเหมือนเชื้อเชิญ บรรยากาศภายในเงียบสนิท มีแค่เสียงรองเท้าของเรากระทบพื้น กับเสียงลมหวีดหวิว กลิ่นอับชื้นผสมกลิ่นยาแรงๆคลุ้งทั่ว เราเดินผ่านห้องผู้ป่วยทีละห้อง บางห้องมีเตียงเหล็กผุพัง บางห้องมีของเล่นเก่าๆ วางทิ้งไว้เหมือนเพิ่งมีใครเล่นเสร็จ พอถึงห้องสุดท้ายที่เขียนว่าห้องเดี่ยวพิเศษ ประตูมันแง้มอยู่ เราค่อยๆ แง้มเข้าไปดู สิ่งที่เราเห็นคือเก้าอี้โยกเก่าๆ ที่กำลังโยกช้าๆ ทั้งที่ไม่มีลม ไม่มีใครอยู่ ทันใดนั้นเสียงโซ่ลากหนักๆ ดังขึ้นจากมุมห้อง ตามด้วยเสียงเหมือนคนกำลังขูดเล็บกับผนัง เราหันขวับไปมอง ก็เห็นเงาร่างผอมสูงยืนอยู่ตรงนั้น จ้องมองมาที่เราด้วยสายตาที่ว่างเปล่าไร้ชีวิต เราไม่รอให้มันก้าวเข้ามา วิ่งหนีออกมาจากที่นั่นแทบไม่คิดชีวิต ไม่เคยกลับไปอีกเลยตั้งแต่วันนั้น ผู้สนับสนุน เค เอ็ม เอ็ม ที เอช เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง